สวัสดีค่ะทุกคนนี้มากับ
คลิป
SEONMUL Soju สไตล์ค็อกเทล ที่นำรสชาติโซจูยอดนิยมมาผสมผสานกับรสผลไม้ จนได้รสชาติใหม่ไม่เหมือนใคร หอม ละมุน ดื่มง่าย ขวดนี้เป็น SEONMUL Soju รสโยเกิร์ตบลูเบอร์รี่ pure ๆรสชาติโคตรดีเลยอะแต่เรามันสาย mix อะเนาะผสมกับยาคูลลงไปหนึ่งขวด แค่นี้ไม่ต้อง mix เยอะ รสชาติเขาดีอยู่แล้ว
ทุกอย่างลงตัวคือดีไม่ไหว ขวดถัดมาเป็น SEONMUL Soju พีชแอปเปิ้ลแค่เปิดฝากลิ่นหอมก็ตีใส่หน้าแล้วอะดื่ม pure คือนวลเลิศมาก
เป็นการผสมผสานความหอมหวานและความสดชื่นของพีชแล้วก็ green apple จนได้รสชาติที่อร่อยลงตัวมาก สูตรนี้ใช้ SEONMUL Soju พีชแอปเปิลหนึ่งขวด มะนาวโซดาหนึ่งกระป๋อง
เพิ่ม fruit salad ลงไปอีกหน่อย
mix แค่นี้โคตรอร่อยสดชื่นที่สุด ไปต่ออีกหนึ่งรสชาติค่ะ
กับ SEONMUL Soju เทอร์ปีนส้ม รสนี้เป็นการผสมผสานของกลิ่นเทอร์ปีนแล้วก็ส้ม หอม สดชื่น ผ่อนคลายสายเขียวต้องชอบเลยแหละ
สาย
ต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าเทอร์ปีนคือน้ำมันหอมระเหยที่สามารถสกัดได้จากพืชแล้วก็ผลไม้หลายชนิดรวมถึงกอชอ
ที่มีกลิ่นทำให้รู้สึกผ่อนคลาย
สูตรนี้ใช้แก้วทรงโหล เทน้ำส้มลงไป ปักด้วย SEONMUL Soju เทอร์ปีนส้ม top ด้านบนด้วย fruit salad หรือเยลลี่
แค่นี้ก็ได้เครื่องดื่มสดชื่นอย่างผ่อนคลายแล้วค่ะ
SEONMUL ในภาษาเกาหลีมีความหมายว่าของขวัญสื่อความหมายว่าการได้ลิ้มลอง
ซึ่ง
SEONMUL ก็เหมือนการได้รับของขวัญ
ไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลาหลังเลิกงาน
หรือทุกมื้ออาหารจานโปรด
ที่สามารถดื่มเข้ากันได้อย่างลงตัว ด้วยรสชาติที่หอม หวาน ดื่มง่าย
Good drink เลยค่ะ